สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับฮันน่าและไวกิ้งนะคะใน Cottage Living นะคะสำหรับ EP นี้นะคะก็เป็น EP ที่ 9 แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นฤดูร้อนแล้วนะคะ คือไก่ตัวนี้มันใกล้จะตายแล้วค่ะ แล้วพี่เอมี่ก็เลยให้ฮันน่ามาเล่นกับไก่หน่อยนะคะ เพื่อเป็นการบอกลานะ <laughs> คือมันขึ้นอย่างนั้นนะคะ ขึ้นให้แบบมาเล่นกับไก่หน่อยนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะคอกสัตว์เดี๋ยวก่อนสถานะสกปรกและว่างเปล่าระดับอาหารนะคะ เรียกวัวอะไรจุดออกมาหน่อยดีกว่า เจ้าวัวออกมาข้างนอกหน่อย มาทำความสะอาดกันหน่อยเร็ว โอ้โหทำไมเหม็นขนาดนี้นะ โอเค ก็ให้ฮันน่านะคะ ไปทำความสะอาดวัวแล้วก็รีดนมนะคะ ส่วนไวกิ้งเดี๋ยวทำความสะอาดคอกวัวนะ แต่ตอนนี้ยังไม่ให้ทำค่ะ คือเราต้องไปดูเล้าไก่ก่อนนะ ให้ไวกิ้งนะคะ จัดการเล้าไก่ไปนะคะ ทั้งสองเล้าเลยนะ ได้ปุ๋ยอีกแล้วนะคะ เมื่อกี้นะคะวัวเตะถังนมค่ะ ไม่รู้ว่ามันโมโหอะไรฮันน่านะ เตะถังนมเฉยเลยอ่ะ ลองรีดใหม่สิ อ๋อฮันน่าเหม็นเหม็นอะไรก็คือเหม็นคอกนี่แหละ เดี๋ยวไวกิ้งเสร็จแล้วก็ให้ไวกิ้งมาทำความสะอาดคอกนะคะ แล้วก็เติมอาหารด้วย โอเค หวังว่านะคะ คงไม่เตะอีกนะจ๊ะ เจ้าวัวน้อย ขอถ่ายรูปวัวหน่อย นั่นเตะอีกแล้ว โอ้โห มันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นอะไรอ่ะ ทำไมเตะถังบ่อยจังเลยอ่ะ มันโกรธอะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เราเชยชมวัวหน่อยดีกว่านะคะ พี่วัวเป็นอะไร ใจเย็นๆนะ ฮันน่าทำอะไรพี่วัวโกรธหรือเปล่าเนี่ย เหมือนกับมีความสุขขึ้นมาแล้วนะคะ ฮันน่าแบบหรือว่าเราจะซื้อชุดให้วัวใส่ดีคะ เรายังไม่ได้ตั้งชื่อวัวเลย <laughs> ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรดีนะคะ ชื่อที่ได้มาก็แบบล่อแหลมมากเลย <laughs> ตอนนี้นะคะ ให้ฮันน่ามาดูแลพี่วัวสีน้ำตาลมั่งนะคะ ดูซิว่าจะรีดนมได้หรือเปล่า <laughs> หวังว่าพี่วัวคงไม่เตะนะ ได้ไหม เรียบร้อยค่ะ เย้ สำเร็จจนได้นะคะ พี่วัวสีน้ำตาลแปลว่าเขาอารมณ์ดีนะ โอเค แต่ตอนนี้ฮันน่าแบบเหม็นคอกเหมือนเดิมค่ะ ไวกิ้งทำงานถึงไหนแล้วเนี่ย ไวกิ้งร่าเริงสุดๆ <laughs> โอเค เดี๋ยวให้ไวกิ้งมาทำความสะอาดคอกแล้วก็เติมอาหารคอกนี้เหมือนเดิมนะคะ โอเค ฮันน่ามาดู นี่ไงมาดู โอ้โห ต้นไม้นี่ดีมากเลย โอเค พี่เอมี่ให้ฮันน่ามาใส่ปุ๋ยหน่อย โอ้โห ปุ๋ยเพียบเลยนะคะ ปุ๋ยเยอะมาก เราเก็บได้ยังไม่ได้อยู่ดีนะคะ โอเค ตอนนี้คือให้ฮันน่ามาใส่ปุ๋ยพืชยักษ์ต่อเลยนะคะ ตอนนี้ไวกิ้งก็เพิ่งเข้าไปทำงานในคอกวัวนะคะ ยังไม่เสร็จสักทีอ่ะ อุตส่าห์จะให้ไวกิ้งเนี่ยเขามาจีบฮันน่าสักหน่อยอ่ะ จะได้จีบไหมเนี่ยเธอ โอ้โห ทำให้มันเร็วๆหน่อยสิ ตอนนี้นะคะฮันน่าเขามาคุยกับนกอยู่นะคะ เขามีความสามารถพิเศษแล้วค่ะ ตอนนี้คุยกับนกได้ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> จริงๆด้วยเห็นไหม คุยกันรู้เรื่องเนี่ย ร้องเพลงต่อด้วย น่า ขอของขวัญ นกอยากได้ของขวัญน่ะ อยากได้ของขวัญอะไร อ๋อ เขาจะให้ของขวัญเรานะคะ มาเรารับของขวัญเขาหน่อย เขาให้อะไรเอ่ย
Huh? Ha ha.
ให้ของขวัญอะไรอ่ะ
Oh, he's fine.
เป็นอะไรอ่ะ
Yeshimoi.
ดูหน่อยสิ ขนมทองคำ เดี๋ยวเป็นยังไงขนมทองคำ ไหนอ่ะ นี่ไง โอ้โห ใช้สิ่งนี้ทำนมน้ำผึ้งสีทองและขนมสัตว์สีทองได้นะคะ ยังเปลี่ยนไก่ให้เป็นไก่ทองคำได้อีกด้วย โอ้โห อย่างนี้เราต้องเก็บเอาไว้ก่อนนะ เปลี่ยนยังไงหรอ เปลี่ยนให้เป็นไก่ทองคำทำยังไงอ่ะ พี่เอมี่ขอทดสอบก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ ไก่ตัวนี้วัยชราแล้ว โอเค เราไม่ต้องไปยุ่งกับเขา วัยชราเดี๋ยวเขาก็ตาย <laughs> นี่ไงช่วงตัวเต็มวัยนะคะ เดี๋ยวพี่เอมี่ขอดูหน่อยนะ นี่ไงให้ขนม อ๋อ พี่เอมี่รู้แล้ว นี่ไงเรา อ๋อ นี่ไง เปลี่ยนไก่ให้เป็นไก่ทองคำ อุ้ยทำได้แล้ว มา ฮันน่ามาเลยนะคะ โอเค ให้ขนมทองคำนะคะ แต่ขนมทองคำไม่รู้ว่าคือมันมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ส่วนผสมจากอะไรบ้างอะ เดี๋ยวต้องไปหาวิธีทำ มาแล้วฮันน่า
Are you free?
ฉันอยากได้ไก่ทองคำจังเลย กินใหญ่เลยนะคะ ดูซิว่าจะเป็นไก่ทองคำยังไงนะ ฮันน่าไปแล้วอะ มันจะเป็นเลยหรือเปล่าวะ นี่ไง ได้แล้วตกใจ ตกใจ ตกใจตอนมันบึ้มเนี่ย โอเค เดี๋ยวก่อนนะ โอเค ได้จนได้นะคะ ดูสิ โอ้โห เท่มากเลยอะ ไก่ทองคำนะคะ แต่ตัวนี้เป็นตัวเมียนะคะ ถ้าเป็นตัวเมียเนี่ย ถ้าเกิดมันออกไข่มา เราจะได้ไข่ทองคำไหมอะ มีสิทธิ์เป็นไปได้นะคะ โอ้โห ดีใจจังเลย <laughs> ได้ไก่ทองคำแล้วนะคะ โอ้โห เพราะว่านกฝูงนั้นแท้ๆเลยนะ โอเค เดี๋ยวพี่เอมี่ขอถ่ายรูปก่อน ตอนนี้นะคะมันมีคำสั่งว่าขอให้ไก่ทองคำช่วย คือช่วยอะไรอ่ะ อ๋อพี่เอมี่รู้แล้ว ช่วยดูแล อ้าวไปไหนแล้วจ๊ะ เดี๋ยวช่วยอะไรล่ะ มาทำอะไรตรงนี้อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยทำอะไรอ่ะ เขาทำอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ คือพี่เอมี่ไม่รู้เขาทำอะไรนะคะ คือคำสั่งข้อความมันไม่ขึ้นอ่ะ ตอนนี้นะคะไวกิ้งกับฮันน่าเขาก็มายืนคุยกันอยู่พอดีนะ โอเคพี่เอมี่ขอให้เขาโรแมนติกใส่กันหน่อยได้ไหมอะ ไวกิ้งเธอจีบฮันน่าหน่อยสิ คือจริงๆวันนี้เป็นวันแห่งการกลั่นแกล้งด้วยนะ แต่พี่เอมี่ไม่อยากให้เขากลั่นแกล้งกันอะ ฮันน่าครับ คุณสวยที่สุดในฟาร์มนี้เลยนะครับ
Grappa.
แหมมันก็อยู่แล้วแหละก็มีฉันคนเดียวนี่แหละ รู้ไหมผมชอบคุณมากเลยนะครับ นายไม่ต้องมาปากหวานเลยนะ ฉันเห็นนายจีบผู้หญิงอยู่ที่ฟินวิกนะ อย่ามาโม้
Ego.
<laughs> ผมมีกุหลาบมาให้คุณด้วย จริงเหรอ เปียวกุหลาบจากที่ไหนมาเนี่ย ฟาร์มเราก็ไม่ได้ปลูกนี่ แหมเธอ ฉันรู้สึก
Rebna?
รู้สึกอะไรดี
Rat.
<laughs> พูดไม่ทันเลย
Slow grip.
เป็นแฟนผมจริงๆได้ไหมครับ เราอย่าเป็นแต่คู่มั่นกันเลย เราแต่งงานกันเถอะครับ โอ้โห เร็วไปหรือเปล่าจ๊ะ ฉันยังไม่พร้อมหรอก
Wanna choose?
<laughs> จีบไปเยอะๆเลย วันนี้มีเวลาทั้งวันนะคะ นะ ขอส่งจุ๊บหน่อยนะครับ แหม เขินนะเนี่ย เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว ไก่ตายแล้วว่ะ โอ้โห ท่านยม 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 เราขอร้องชีวิตไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่า โอ้โห เศร้าอ่ะ คือจริงๆแล้วอายุไขเขาก็ ดูสิ ช่วงวัย ก็ต้องให้เขาไปนะ เอ้ย เศร้า ไปแล้วค่ะ โอ้โห ก็เดี๋ยวก็คงไปอีกหลายตัวเลยอะ <laughs> เพราะว่าแก่ชรารู้สึกว่าจะมีอยู่ 4-5 ตัวนะ ถ้าพี่เอมี่นับอยู่นะ เนี่ย อ๋อ ตัวนี้เต็มวัย ตัวนี้หนุ่มสาว นี่ไง ตัวนี้ก็วัยชรานะคะ เดี๋ยวไม่นานก็คงจากไปนะ โอเค ไม่เป็นไร ก็ต้องปล่อยไปตามธรรมชาตินะคะ ตอนนี้นะคะ เป็นเวลาจะ6โมงอยู่แล้วนะคะ คือฮันน่ายังไม่ตื่นเลยอะ ยังนอนอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวดูหน่อย พลังงานเขาก็จะเต็มอยู่แล้วนี่ แล้วไวกิ้งล่ะ ไวกิ้งตื่นแล้วนะคะ อ้าว ไวกิ้งทำอะไร โอ้โห ไวกิ้งขยันมากเลย ไวกิ้งมาทำความสะอาดคอกสัตว์นะคะ ดีมาก แล้วก็คอกนี้ก็ทำด้วยนะ ก็ทำทุกคอกเลยแล้วกันนะไวกิ้งไหนๆเธอก็ ไหนๆแล้วนะคะ ทำความสะอาดให้หมด มาดูไข่กันดีกว่านะคะ จะมีไข่อะไรบ้างเนี่ย เฮ้ย นี่ไงไก่ทองคำออกมาแล้วนะคะ โอ้โห มีไข่ไหมอะ มีไข่พร้อมเก็บ5ฟองนะคะ ไม่รู้ได้ไข่ทองคำหรือเปล่านะ เดี๋ยวก่อน คือไวกิ้งเขายังไม่ว่างนะ ส่วนอันนี้มีไข่พร้อมเก็บ4ใบ ฮันน่าตื่นเถอะ พี่เอมี่ให้ฮันน่าตื่นแล้วนะคะ แล้วก็ลงไปกินอาหารเช้าเลยไป เพราะว่ารู้สึกไวกิ้งเขาทำไว้แล้วนะ ก็คือแฮมเบอร์เกอร์นี้ไวกิ้งเป็นคนทำนะคะ ก็เดี๋ยวฮันน่ากินเสร็จแล้วนะ ไปเก็บไข่กัน เร็วๆนะฮันน่า นี่ไงจริงๆด้วยได้ไข่ทองคำนะคะ โอ้โห 300 เหรียญแน่ <laughs> ดีใจสุดๆ เฮ้ย ได้ไข่สีฟ้าด้วยเหรอ เห็นแวบๆ เอาไม่ใช่ <laughs> ตาลาย โอเค ได้ไข่ทองคำด้วยนะคะ แล้วก็มีไข่ที่ฟักได้ด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ คือเรานี้มีกี่ตัวเอ่ย 4 ตัวนะคะ แล้วเรานี้มี 5 ตัวนะ โอเค เดี๋ยวฮันน่าไปไหนละ โอเค ฮันน่ามาอาบน้ำนะคะ คือ ทำขนมทองคำ พี่เอมี่ดูวิธีทำขนมทองคำก่อน นี่ไงขนมทองคำนะคะ ก็ใช้ไข่ทองคำนะคะ แล้วก็ แยมเบอร์รี่วัวหรือน้ำผึ้งนะคะ เอ๊ะ เราจะ น้ำผึ้งนี่เราสามารถสั่งซื้อได้หรือเปล่า แต่แยมเบอร์รี่วัวนี่ พี่เอมี่ว่าหายากแน่เลยนะคะ เดี๋ยวลองดูนะว่าเราสั่ง น้ำผึ้งทาง Delivery ได้ไหมคะ โอเค เดี๋ยวดูซิ สั่ง Delivery มีน้ำผึ้งหรือเปล่า บริการ นี่ไงของชำ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ยังไม่เป็นไร เราสามารถเลี้ยงผึ้งเองได้ เออ ไม่มีจริงๆด้วยอ่ะ เงี้ <laughs> แล้วแยมเบอร์รี่วัวล่ะ ก็ไม่น่าจะมีอ่ะ หรือว่าเราต้องไปซื้อที่ เฮ้ย ไข่ช็อกโกแลตทำอะไรได้บ้างอ่ะ ไข่ช็อกโกแลต คือไม่รู้ว่าทำอะไรได้บ้างนะคะ เบอร์รี่ เบอร์รี่ เบอร์รี่ก็ไม่น่ามีนะ โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราต้องไปในเมืองฟินวิกนะคะ โอเค โถ ตอนนี้เขามีขนมอะไรอยู่ ขนม เอ้า เอาอีกแล้วว่า ไปอีกตัวหนึ่งแล้ว โอ้ย เศร้าเลยนะคะ ตาย ลาก่อย <laughs> ลาก่อนนะจ๊ะ เจ้าไก่ คือตัวนี้คือตายตัวที่3แล้วนะ คือตัวที่2พอดีพี่เอมี่อัดไม่ทัน จังหวะช่วงกลางคืนพอดีไง ปกติถ้าแบบเวลากลางคืนพี่เอมี่ตัดออกใช่ไหม แล้วเขามารับพอดี ท่านยมมารับพอดีก็เลยไม่ได้อัดไว้นะคะ เฮ้ยหมาป่ามาอีกแล้วเนี่ย มาทำไม นี่ไงไปแล้ว โดนสัญญาณเตือนเลยไปเลย โอเค ไวกิ้งอยู่ไหน โอ้โห ไวกิ้ง งานหนัก <laughs> ยังทำงานไม่เสร็จเลย ตอนนี้ทำอันนี้อยู่นะคะ โอเค พี่เอมี่ให้ไวกิ้ง ทำอะไรดีล่ะ เขาให้อาหารไก่หรือยัง ตะกี้เรามาเก็บไข่นะ แล้วยังไม่ได้ให้อาหารไก่เลยอะ โอเค ให้อาหารไก่หน่อยละกันนะคะ เฮ้ย จดหมายมาส่ง จดหมาย ค่าไฟ 1,190 เหรียญ ตายแล้ว เยอะมากเลยอะ โอ้โห โอเค ไวกิ้งเขาหิวข้าวนะ แต่ขอให้เขามาให้อาหารไก่ก่อนละกันนะคะ คือเดี๋ยวมันจะหิวโหยนะ แล้วมันจะไม่มีความสุขนะ สัญญาณนี่ก็ดังอยู่นะนะ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวต้องให้ฮันน่าทำอะไรไปขายบ้างแล้วแหละ เขามีอะไรที่จะพอขายได้บ้าง ใช่ เรายังไม่ได้ไปดูที่ปลูกพืชยักษ์นะคะ ว่ามีผลไม้เก็บได้หรือเปล่านะ นี่ไก่ทองคำมาให้แบบพิเศษหน่อยได้ไหม ไก่ทองคำมากินอาหารแล้วนะคะ กินเยอะๆ ออกไข่เยอะๆนะ โอเค โอ้โห ตอนนี้นะคะ ที่แปลงพืชยักษ์นี่แบบวัชพืชเต็มไปหมดเลยอ่ะ อ้าว พวกนกเขาไม่ได้ช่วยเราหรอ ปกติไม่ต้องบอกเลยนะ เขาก็บินมาช่วยทันทีนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ มันเก็บได้หรือยังเนี่ย ก็ยังเก็บไม่ได้นะคะ ยังไม่มีต้นไหนเก็บได้เลย เดี๋ยวก็กำจัดวัชพืชเสร็จนะคะ ก็ให้ใส่ปุ๋ย อ้าว ปุ๋ยเหลืออันเดียวเองอ่ะ 130 เหรียญ อุ๊ย ปุ๋ยนี้แพง แล้วเดี๋ยวก่อน ตะกี้บินค่าไฟมา1,000 กว่าเหรียญ ตอนนี้ โห บ้านฮันน่ามีเงินเหลืออยู่แค่ 1,800 เหรียญเองอ่ะ แล้วจะให้เขาไปทำอะไรล่ะ ตายแล้ว โอเค ขายนี่ก่อนละกัน ขายกบ ขายไปเลยนะคะ เพราะกบดูไม่ค่อยมีประโยชน์สำหรับเรานะ ขายปะ <laughs> แล้วก็อันนี้ โรสควอตนะคะ ไม่เป็นไรนะ มันไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นนะคะ แล้วก็อันนี้ด้วย อ่ะ ขายไปก่อน อ๋อใช่ นมสามารถไปทำคัสตาร์ดได้นี่ โอเค งั้นไปทำดีกว่า จะได้เอาไปขายได้นะคะ โอเค เดี๋ยวฮันน่ากำจัดวัชพืชเสร็จนะคะ รดน้ำต้นไม้แล้วก็ไปทำของขายกันเถอะฮันน่า โอเค อ๋อ ที่ทำได้นะคะ ก็คือมายองเนสกับ อะไรนะ คัสตาร์ด ใช้ไข่กับนมชนิดใดก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวก่อนเขาจะไปหยิบไข่ทองคำมาทำหรือเปล่าวะ พี่เอมี่ว่าให้ไข่ทองคำวางไว้ข้างนอกก่อนได้ไหม กลัวเหลือเกินอ่ะ กลัวเดี๋ยวไปหยิบไข่ทองคำมาทำเฉยเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวให้เขาทำคัสตาร์ดนะคะ แล้วก็มายองเนส เอ้ย คัสตาร์ดอย่างเดียวนั่นแหละ นมมีเยอะนะ เดี๋ยวเอานมไปขายด้วยแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ตะกี้ไข่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ฟักไม่ได้ ฟักไม่ได้ มันตะกี้มันแวบๆขึ้นมาเห็นไหม ถ้าขายก็คือได้ใบละ300เหรียญเลยนะ โอ้โห รวยมากเลยอะ แต่พี่เอมี่อยากเก็บไว้ก่อนอะ เพราะว่าอยากทำขนมสัตว์ทองคำเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าฮันน่าทำอาหารกระป๋องเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเข้าไปในเมืองค่ะ เผื่อจะไปดูหาซื้อน้ำผึ้งด้วยนะคะ ถ้าไม่ได้จริงๆเราก็คงต้อง เลี้ยงผึ้งเองหรือเปล่า <laughs> โอเค ขายของหน่อยจ้า โอเค ขายอะไรบ้างดีนะคะ คัสตาร์ดแน่นอนขายอยู่แล้วนะ โห ได้90เหรียญเองอะ <laughs> นมขายไปเลย5ขวดนะคะ เก็บไว้5ขวด ปุ๋ยไม่ขาย ไข่ทองคำไม่ขายนะ 11 รายการนะคะ ได้แค่165เหรียญ เองนะ
Simpuya Play.
โอเค
Vadi.
ไม่เป็นไร เดี๋ยวซื้อดูซิว่าจะมีน้ำผึ้งหรือเปล่า
Subao.
ไม่มีน้ำผึ้งขายนะคะ จริงๆพี่เอมี่เคยเห็นว่าเหมือนมันมีนะ แต่นี่ไม่มีอ่ะ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวไปดูอีกร้านนะคะ
Gavitel.
ป้าทำหน้าเซ็งอีกแล้วว่าเจอฮันน่า
Bimoisa Michu.
<laughs> ป้าฮันน่ามาอีกแล้วนะ
Yadavek Numis.
ดูซิว่ามีน้ำผึ้งไหมนะคะ คัสตาร์ด ไม่มีแน่ๆเลยอ่ะ ผักกาดดอง โอ้โห แยมบลูเบอร์รี่ เออใช่ ถ้ามันมีแยมอันนั้นเราก็ซื้อได้นะ ไม่มีอ่ะ อดเลยนะคะ แล้วงั้นเราก็ไม่ซื้ออะไรนะ โอเค ป่ะ กลับบ้านเถอะ
More.
นี่เขามาหาฮันน่าหรือหาไวกิ้งก็ไม่รู้นะคะ คนนี้รู้สึกเขาเคยคุยกับไวกิ้งนะคะ ที่บาร์ในเมืองนะ โอเค ไม่ต้องไปสนใจนะ เราจ่ายบิลก่อนดีกว่า คนนี้เราส่งกลับบ้านไปเลย เรียบร้อยนะคะ จ่ายบิลเรียบร้อย แล้วก็ไล่ผู้หญิงคนนี้นะคะ กลับบ้านไป <laughs> เราต้องกันไว้ก่อนนะ โอเค ฮันน่า ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะ2 ทุ่มอยู่แล้วนะ ตอนนี้นะคะ ฮันน่านะคะ มาเรียกไก่กลับเข้าล้าวไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะพี่เอมี่ก็ซื้อรังผึ้งให้กับฮันน่าเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวจะได้ให้ฮันน่านะคะ มาทำขนมทองคำค่ะ จะได้ให้เขาเพาะไก่ทองคำขึ้นมาอีกเยอะๆนะคะ โอเค ก็ยังไงนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฮันน่าด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ช่วยเชียร์ให้ไวกิ้งนะคะ สามารถจีบฮันน่าให้ได้นะคะ เพราะว่าพี่เอมี่อยากมีตัวเล็กตัวน้อยนะคะ มาวิ่งในฟาร์มของฮันน่าแล้วนะคะ โอเค ก็อย่าลืมกด อุ๊ย ตกใจ กำลังจะกดปิดหน้า ตายอีกแล้วเหรอ หมดฟาร์มแล้วมั้งเนี่ย โอเค ก็อย่าลืมนะคะ กดปุ่มติดตามและปุ่มกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง siscandy ค่ะ สำหรับวันนี้พี่เอมี่ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ โอ้ย เศร้าอ่ะ ไก่ดำด้วย ลาก่อนนะ